สวัสดีตอนบ่ายครับผม บ่ายนี้คุณจารุณีนะช่วยนะแกะเมล็ดโกโก้นะผมเป็นคนผ่านะผ่าเป็นสองท่อนแล้ว เจ้านี้ก็แกะเมล็ดโกโก้เดี๋ยวจะเอาไปหมัก ผมไปเก็บโกโก้จากสวนมาได้5-6ตะกร้านะครับผมนะฮะ โกโก้เอาทำอะไรได้บ้างนะฮะก็ทำน้ำโกโก้ทำช็อกโกแลตอะไรได้เยอะแยะนะครับผมแต่ว่าจะต้อง แกะเมล็ดเอาไปหมักก่อนหมักแล้วก็ตากตากแล้วก็เอาไปสีสีแล้วก็เอาไปบดนะก็มีกระบวนการอีกเยอะแยะนะฮะ เมื่อปลูกแล้วก็ลองแปรรูปให้เกิดประโยชน์นะครับผมจะลอง ทำดูนะฮะก็เก็บโกโก้จากในสวนเนี่ย ถังหมักเนี่ยก็ใช้ถังน้ำแข็งนี่แหละนะฮะ เนี่ยเก็บเมล็ดเนี่ยเจ้านี้เก็บเมล็ดแกะได้ครึ่งถังแล้วนะ ครับผมนะฮะ ก็อันนี้ก็คือพืชเสริมในสวนนะเป็นพืชชั้น3นะ โกโก้ชั้น3นะมังคุดชั้น2ชั้น1ก็เป็นมะพร้าว <laughs> นะฮะ ผืนแผ่นดินก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับผมนะ วันนี้นะ สาวคนสวยนะมาช่วย <laughs> บอกให้ยิ้มไม่ยิ้มแต่ว่าเธอก็ทำอยู่นะ นะ มาแกะโกโก้กับลุงม้อยไหมนะครับผมนะ happy happy ครับผมสวัสดีครับ